เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 ร้อยตำรวจตรี ดรวิรัต โตอิม นายกเทศมนตรี นางไพลิน โตอิม รองนายก พร้อมผู้บริหารและข้าราชการเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ เนื่องในวันธงชาติไทย
เอามือลง พัก